สวัสดีครับ ข้อดีข้อเสียของมิเตอร์นะครับ มิเตอร์เข็มSANWAแท้นะครับ SANWAแท้นะครับ รุ่น YX สามหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ กับยี่ห้ออื่นๆนะครับ ยี่ห้อที่ถูกๆนะครับ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อยแปด สองร้อยสี่สิบ บาทครับ ที่อยู่ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ บาทครับ ว่ามีข้อดีต่างกันอย่างไรบ้างครับ SANWAแท้นะครับ จะสะกดด้วยตัว A นะครับ S A N ซัน SANWA นะครับ เป็นของญี่ปุ่นนะครับ SANWAแท้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ส่วน SANWAเทียม จะสะกดด้วยตัว U นะครับ S U N ซันนะครับ ข้อดีของ SANWAแท้นะครับ อันนี้คือ SANWAแท้นะครับ SANWAแท้ก่อนนะครับ SANWA รุ่น YX สามหกหนึ่ง ที อาร์ ของแท้นะครับ ข้อดีของมันก็คือจะทำจากวัสดุที่ดีนะครับ ที่ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะ movement coil นะครับ ส่วนข้อเสีย ข้อเสียนะครับ คือราคา ราคาแพงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ บาทครับ ข้อเสียข้อที่สองนะครับ ไม่มีย่านวัดที่เป็น buzzer นะครับ เสียงวัดความต่อเนื่องไม่มีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เสียงวัดความต่อเนื่องไม่มีนะครับ ตรงนี้ สำหรับยี่ห้ออื่นนะครับ จะมี บางบางต้องเวลาซื้อต้องดูนะครับ บางยี่ห้อก็มี บางยี่ห้อไม่มีครับ อาจจะมี buzzer อยู่ที่ตำแหน่ง off นี่นะครับ เป็นเป็นการวัดความต่อเนื่องหรือวัด วัดดูว่าสายขาดหรือไม่อะไรอย่างนี้ครับ แต่ของแท้จะไม่มีนะครับตรงนี้ ถ้าของทีเพราะของราคาถูกๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสี่สิบ จะมีนะครับ แต่ต้องดูด้วย นะครับอันนี้คือข้อที่สองนะครับ ข้อเสียไม่มีนะครับ ข้อที่สามไม่มีขาตั้งครับ เวลาตั้งวัดต้องหาที่พิงให้มีตัวมิเตอร์นะครับ อ่าคือ ขาตั้งด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ มันจะมี ขาตั้งนะครับ เวลา งัดออกมาแล้วจะมีขาตั้งออกมาตรงนี้นะครับ มันจะตั้งออกมาอย่างนี้นะครับ เหมือนอย่างเงี้ยตั้งค้ำไว้ข้างหลังนะครับ เวลาเราวัด เวลาเราวัดก็สามารถตั้งขึ้นมาท่านี้ได้ครับ แต่สำหรับตัวนี้ไม่มีนะครับ เวลาวัดต้องนอนกับพื้นนอนราบนะครับ ถ้าจะตั้งก็ต้องหาอะไรมาพิงนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสียอย่างครับ ข้อเสียข้อที่สองครับ เอาข้อที่สามครับ หนึ่งราคาแพง สองไม่มีย่านวัด buzzer สามไม่มีขาตั้ง นะครับ แต่ถ้ายี่ห้ออื่นนะครับ ที่เป็นรุ่น YX สามหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ รุ่นที่มีราคาถูกนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบ นะครับ ข้อดีนะครับ คือราคาถูกนะครับ ราคาถูกกว่าราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบบาทครับ อ่าข้อดีนะครับถูก ข้อดีข้อที่สองครับมีย่านวัดแบบ buzzer ครับ วัดความต่อเนื่องได้นะครับเวลาซื้อต้องดูว่ามี buzzer หรือไม่นะครับ บางยี่ห้อก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูเวลาซื้อนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ buzzer มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า buzzer อย่างนี้นะครับ ถ้ามีมันจะเขียนว่า buzzer นะครับ อ่า มันจะเขียน buzzer นะครับมันจะเขียน buzzer ตรงนี้ที่ตำแหน่ง off ตรงนี้นะครับ อ่า คำว่า buzzer นะครับ มันเขียนอย่างนี้ครับ
หนึ่งป้องเดียว
เขียน buzzer นะครับ
ต้อง
อ่ามันจะเขียน buzzer อย่างนี้นะครับ B อ่าเขียนอย่างนี้นะครับ B U B U อ่า Z Z E R นะครับ buzzer นะครับมันเขียนอย่างนี้ครับ มันเขียนอยู่ที่ตำแหน่ง off อย่างนี้นะครับ ต้องดูด้วยนะครับถ้าว่าไม่เขียนก็คือไม่มีนะครับ ข้อดีข้อที่สามจะมีขาตั้งนะครับ เวลาวัดไม่ต้องที่พิงนะครับ ก็คือจะมีที่ตั้งนะครับ มีขาวัดมีขาตั้งอย่างนี้นะครับ ขาตั้งก็อย่างนี้ ด้านหลังมันจะมีขาตั้งอย่างนี้นะครับ เวลาวัดเราก็งัดออกมานะครับงัดขาออกมานะครับขามันจะแตะที่ตัวนะครับงัดออกมาแล้วก็ตั้งแล้วก็สามารถวัดได้อย่างสะดวกนะครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะมีนะครับ เสร็จแล้วก็คือ ข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือทำ ทำด้วยวัสดุที่ด้อยกว่านะครับโดยเฉพาะ movement coil นะครับ movement coil ก็คือตรงนี้นะครับ movement coil ก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง ตรงเข็มตรงนี้นะครับภายในมันจะมีคอยที่หมุนได้นะครับ เวลามีกระแสไฟเข้ามานะครับเมื่อครบวงจรกระแสไฟเข้ามานะครับ มันเข็มก็จะตีขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงได้มันจะหมุนอยู่ในนี้นะครับเป็นคอยนะครับ เป็นคอยแล้วหมุนไปหมุนมานะครับหมุนให้เข็มตีขึ้นตีลงครับอันนี้ถ้าเป็นSANWAแท้นะครับ ของเขา movement coil จะดีดีกว่านะครับ อ่าของเขาราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ movement coil เขาก็จะดีกว่าดีกว่าไอ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่ถึงสองร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้คือข้อดีของSANWAนะครับแล้ววัสดุพลาสติกอะไรก็ดีกว่า ไอ้ดีกว่าไอ้ของถูกๆนะครับ ตามที่บอกนะครับข้อดีข้อเสียนะครับ ส่วนความแม่นยำในการวัดนะครับ พอๆกันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแม่นยำนะครับ พอกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ SANWA แท้เนี่ยนะข้อดีคือทำจากวัสดุที่ดีกว่านะครับ โดยเฉพาะ movement coil นะครับไอคอยที่ทำให้เข็มหมุนนะครับ ข้อเสียคือราคาแพงนะครับ แล้วก็ไม่มียานไม่มียานวัด buzzer นะครับข้อที่หนึ่งคือไม่ราคาแพงนะครับพันสองร้อยสามสิบข้อที่สองคือไม่มีย่านวัด buzzer ข้อที่สามไม่มีขาตั้งนะครับ ส่วนเรื่องรุ่น YX สามหกหนึ่ง TR ของรุ่นอื่นนะครับ ของรุ่นถูกนะครับ รุ่นแปดร้อยแปดสิบถึงสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ คือข้อดีก็คือราคาถูกนะครับ แล้วข้อที่สองก็คือมี buzzer นะครับวัดมีเสียงวัดความต่อเนื่องนะครับ เวลาซื้อก็ต้องดูนะครับ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีนะครับ ข้อดีที่ข้อที่สามก็คือมีขาตั้งวัดนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งหาที่พิงนะครับ ซึ่งก็ต้องดูอีกเหมือนกันนะครับ เวลาซื้อต้องดูนะว่ามีหรือเปล่านะครับ ส่วนข้อเสียก็คือทำวัสดุจากวัสดุที่ด้อยกว่านะครับ ความแม่นยำพอๆกันนะครับ เมื่อ การปรับไปที่ย่าน off นะครับ เมื่อปรับไปที่ย่าน off มันก็จะเป็นการตัดไฟใน ในวงจรมิเตอร์เข็มนะครับทำให้ไม่สิ้นเปลืองไฟและกระแสนะครับ ทำให้ประหยัดไฟนะครับ ส่วนมิเตอร์ที่มีย่าน buzzer นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราปรับมาที่ย่านนี้มันก็จะไม่กินไฟเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่ได้ต่อวงจรใดๆนะครับ มันจะต่อกับลำโพง buzzer นะครับสามโวลต์นะครับ และมันจะครบวงจร มันจะต่อตรงๆนะครับ ไม่โดยไม่ต้องมีวงจรใดๆนะครับ แล้ว เมื่อมัน เมื่อสายวัดแตะกันนะครับยังจะครบวงจรแล้วเสียง buzzer นี่ก็จะดังขึ้นมานะครับ เมื่ออยู่เมื่อสายไม่แตะกัน มันก็เปรียบเสมือน off นะครับ เปรียบเสมือนอยู่ใน off นะครับ คือไม่กินกระแสไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะตัดออกจากวงจรทั้งหมดเลยนะครับ buzzer นะครับ เมื่อเราปรับ selector มาที่ buzzer ตรงนี้นะครับ selector มาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับ selector มาที่ตรงนี้นะครับ buzzer นะครับ อ่ามันก็จะเปลี่ยนเหมือนตำแหน่ง off นั่นเองนะครับ ถ้าสายไม่แตะกันนะครับ มันก็เหมือนกับตัดวงจรนะครับ ไม่มี ไม่มีใดๆเลยนะครับ แต่ ถ้าหากว่าเราเอาสายมาแตะกันอย่างนี้นะครับ มันจะมีเสียงดังปี๊ดออกมาเลยนะครับ เพราะว่าไฟสามโวลต์จะครบวงจรนะครับ มันจะดังปี๊ดเลยครับ เป็นการวัดความต่อเนื่องนะครับ วัดว่าสายขาดหรือไม่อะไรอย่างนี้ได้นะครับ โอเคนี้ครับ ติดตามบทต่อไป ขอบคุณครับ